เมื่อวานนี้ชลบุรี ชาวบ้านตระหนกตกใจซึ่งถ้าถามผมผมบอกอืมมันคนแล้วแนวน้ำ ไปเจอจระเข้
อ๋อ
แต่เจอแต่หัว
ค่ะ
ลำตัวก็ปรากฏว่าถูกแล่เนื้อ แล้วมันไม่ใช่เน่าเปื่อยนะ เป็นลักษณะของการถูกตัดเนื้อไปกินหรือไม่ประการใดเนี่ย ท่านผู้ชมฮะ นักข่าวไปตรวจสอบซากหัวจระเข้อยู่ริมอ่างเก็บน้ำบางพระศรีราชา ไม่พบส่วนตัวแล้วนะ ชาวบ้านบอกเลยนะฮะ ไปเจอวัตถุบางอย่างปรากฏว่าเป็นหัวจระเข้คาดว่า
คาดว่าจระเข้ตัวนี้
ถูกชาวบ้านทำกิน
ค่ะแล้วก็นำหัวจระเข้มาโยนทิ้งไว้ในขอบอ่างบางพระนะคะเนื่องจากบริเวณส่วนหัวของจระเข้มันไม่เหมือนกับมีรอยกัด แต่ว่ามันคล้ายกับโดนชำแหละชำแหละมาแล้วเหลือแต่หัวค่ะก็คาดว่าน่าจะเพิ่งตายมาไม่กี่วันนะคะเนื่องจากเนื้อที่ติดกับส่วนหัวของจระเข้มันยังไม่เน่าเปื่อย
อืม
แล้วก็หนังช่วงหัวก็ยังไม่เปื่อยยุ่ยอะค่ะ
อืม นี่ท่านผู้
อืม